Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ส่องพลังงานเขา เขารู้สึกยังไงกับเรา เรามาส่องพลังงานเขาดูนะครับ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงอะไรกับเรานะครับ นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ยังไม่มีใครให้นึกถึงนะครับ ก็นึกถึงตัวเองไปก่อน แล้วก็เลือกไพ่นะครับ วันนี้จะมีไพ่ทั้งหมดสามใบให้เพื่อนๆได้เลือกนะ พี่เข้มจะซูมให้ดูทีละใบนะครับ นี่คือนะครับใบแรกนะครับ นึกถึงเขานะ หรือนึกถึงตัวเองก็ได้ อาจจะเลือกนะครับ ใครเลือกใบนี้ นี่คือ กองที่หนึ่งนะครับ กองเรือ สำหรับใบใบนี้นะครับ ใบนี้นะครับเป็นกองที่สองนะครับ เป็นกองม้า แล้วก็ใบนี้ครับ นะใบนี้ ใบนี้เป็นกองที่สามนะครับ กองบิชอปครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ ก็กดที่ time stamp เพื่อเลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดี นี่คือชาวกองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับ topic ก็คือส่องพลังงานเขานะ รู้สึกยังไงกับเรา เรามาดูกันนะครับ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยเป็นไพ่แปดถ้วยนะครับ โอเป็นลักษณะของคนที่แบบเดินออกไปจากถ้วยนะกำลัง move on จากความทุกข์ความเศร้านะครับกำลัง move on จากใครบางคนกำลังเดินออกมาจากใครบางคนนะครับ ก็เลยมาเลือกกองนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการชอบเดินทางนะครับ หรือกำลังย้ายนะครับ ย้ายถิ่นฐาน หรือว่าเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนงานก็ได้นะครับ เออกำลังเปลี่ยนงานเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนก็ได้นะ แต่มีการยักย้ายถ่ายเทนะครับ แน่นอน เรามาดูกันนะครับว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณก่อน อันดับแรกอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะ สี่ดาบ ราชา ดาบ สามไม้ แล้วก็เก้าถ้วยนะ เออ ลักษณะของ ชาวกองนี้ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังขึงขังนะครับ แล้วก็เด็ดขาด อย่างเวลาที่แบบคุณทำงานอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณเด็ดขาดนะ อย่าให้ใครมารบกวนไม่ได้เลยนะเรื่องแบบนี้นะ นอกจากนี้นะครับ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะ มองการไกลมองไปข้างหน้านะครับ มีวิสัยทัศน์ชอบทำอะไรใหม่ๆ หยิบจับอะไรใหม่ๆมาทำเสมอๆนะครับ เออ เรื่องอะไรที่มันแบบเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็คีปไว้รักษาไว้ แต่ส่วนใหญ่เราจะชอบเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นะ เวลางานคืองานจริงจังขึงขังแล้วก็ดุ <laughs> แอบแอบจะมีความดุเนาะ ชอบควบคุมนะ เออ แต่ว่าเวลาพักผ่อนก็คือ พักผ่อนเต็มที่นะครับ เป็นคนนิ่งๆนะ มีความนิ่งอะไรอยู่ เรามาดูกันนะครับว่า แล้ว เขาล่ะ เขาคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงหรือใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ energy เขาประมาณไหน โอ้ Devil สิบ ดาบหกถ้วย แล้วก็ Empress เพื่อนๆชาวกองนี้มักจะมาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่านะ คนที่เคยจบลงแล้วก็บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ชัดเจน แต่อันนี้พี่เข้มต้องบอกก่อนว่าการดูดวงแบบ Pick a Card เป็นการดูดวงแบบ General Reading นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ตรงหรือว่ามันช้ำเกินไป เดี๋ยวเราไปเลือกกองอื่น หรือว่าทำอะไรให้มันจะลงใจดีกว่าเนาะ แต่ว่าดูจากไพ่แล้วเนี่ย พี่เข้มรู้สึกว่าเขาเป็นคนฉลาดแกมโกงอะ่ะ แล้วเขาเป็นคนประเภทที่แบบว่า ถ้าเอาเปรียบไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาเปรียบได้ก็จะเอามากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เออ มีความเป็น Machiavellism หน่อยๆ นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นคนร้ายๆนะ เขาอะมักจะมี energy ของคนเจ้าชู้ นะ จึงทำให้ใครหลายคนที่เลือกกองนี้อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับ เออ เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิก เดี๋ยว อะไรอะเดี๋ยว ต้อง ต้องมีการ ปรับพลังงานหรือกลับมาจูนกันใหม่อย่างเงี้ย มันถึงจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น นะ ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ เขาเป็นคนที่ มีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย เขาจะเป็นผู้ชายที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานมาก นะทำให้ผู้หญิงเนี่ยติดเขาเต็มเลย นะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ทำให้แบบ หนุ่มหล่อใช่ไหม หนุ่มแก่พ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ติดเขานะครับ เพราะว่าเสน่ห์เขาแรงมากนะ อันนี้คือ energy ของเขา ทีนี้เราอยากรู้ว่าเขาอะรู้สึกอะไรยังไงกับเรานะ ขอสี่ใบ แต่ตอนนี้ได้ ใบกระโดดมาแถมอีกหนึ่งใบเนาะ อ่ะ ดูซิเขารู้สึกอะไรยังไงกับเรา เป็นความ ความสัมพันธ์ บางคนนะอยู่ใน energy ที่แบบว่าเดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกนะครับ แต่ว่าเขาตัดเราไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิก บางทีก็เอ๊ะเบื่อเบื่อเดี๋ยวก็ไปทางนู้น แล้วก็บางทีก็รู้สึกว่า มันก็ไม่อิน อยู่กับเรามันก็ได้เต็มร้อยนะ มันก็มีอะไรที่มันเอ่อมากขึ้น ชีวิตมันก็จะสมบูรณ์ ก็เลยรู้สึกว่าขาดใครไม่ได้นะครับ ถ้าถามว่าเขารักเราชอบเราไหม ใช่ มันมีความรักความชอบ แต่เวลาอยู่ใกล้ๆอ่ะ สักพักหนึ่งมันก็จะเกิดความแบบชาชิน แล้วก็มีการแบบถอย มีการห่างอะไรออกไปแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย energy ของเขาอ่ะ เขาชอบเรานะ แต่ว่าพยายามอย่าให้เขาแบบอยู่ใกล้เรามาก หรือใช้เวลากับเรามากเกินไป เออ อาจจะต้องมีการแบบ ให้ชิม แต่ไม่ได้ให้กินให้อิ่ม นึกออกไหม เออ เหมือน เหมือนชิม เขาเรียกอะไรอ่ะ ชิมแบบ ชิมอาหาร หรือว่าขนมหรือว่าของกินตามห้างอะไรแบบเนี้ย เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ นะ ถ้าไม่งั้นพอเขาอิ่มปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขารับมือยาก พอเขาอิ่มปุ๊บเขาเบื่อรสชาติเขาก็จะไปทางอื่นเนาะ ดังนั้นเราต้องต้องมีลูกเล่น เราจะต้องมีลูกเล่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันอาจจะขัดกับสัญชาตญาณของเรา สัญชาตญาณของเราอาจจะบอกว่าเราต้องควบคุม เราต้อง control นะ แต่ความเป็นจริง อย่าพยายามไปควบคุม นะครับ คนคนนี้เป็นคนที่ควบคุมยาก เพราะตัวเขาเองก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วคนอื่นน่ะ นอกจาก คนนี้พลังงานอื่นน่ะ มีอะไรดีๆนะกับเราบ้างนะ ถ้าอยากบอกอะไร ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครหลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ third party เนาะ อาจจะกำลังวุ่นๆกับเรื่องนี้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีคนที่รักแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ชอบเรานะครับ อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะที่มีวุฒิภาวะกว่านี้ แล้วก็ ความรักที่มันไม่หวือหวา มันสงบนะ ความรักที่มันสงบสุขนะครับ ก็จะเป็นความรักที่ คู่ควรกับเรานะ ลูกเต๋าตกเดี๋ยวก่อนนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับ ของตัวเขาเนี่ยดาวศุกร์เด่น ราศีมังกรเด่น ระหว่างเรามีอะไรอีกบ้างนะ ราศีมีนนะ ราศีมีนเด่น ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับจิตใจ แล้วก็ภพที่สิบสองนะ เออ อะไรที่เป็นความลับ อะไรที่เป็นเรื่องลับๆ อะไรแบบเนี้ย ก็จะดึงดูดเข้ามาเช่นกัน อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงสำหรับชาวกองนี้ แต่ข้อดีของเราที่เรามีอีกอันหนึ่งที่ลูกเต๋าแล้วก็ไพ่อยากจะบอกก็คือเรามีเซนส์หรือเป็นคนที่ค่อนข้างมีสัมผัสที่ดีพอสมควรนะ เจอกันท้ายคลิปนะ สวัสดีด้วยนะครับ กองที่สามกับ topic ที่ว่า เอ้ย กองที่สาม กองที่สอง กับ topic ที่ว่าส่องพลังงานเขารู้สึกยังไงกับเรา เรามาดูซิพลังงานเขาเนี่ย ไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ Ace of Coins นะครับ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ โอ้โห ลักษณะของไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็น คนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เร็วๆนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะกำลังได้ของขวัญหรือกำลังได้โชคได้ลาภอะไรบางอย่างจากจักรวาลอยู่นะ คุณถึงดึงดูดนะให้เลือกไพ่ใบนี้นะครับ แสดงว่าคุณกำลังดีใจที่ได้รับอะไรบางอย่างนะ หรือว่ากำลังจะแบบเขาเรียกว่าอะไร กำลังได้ครอบครองกำลังดูแลอะไรบางอย่าง มันเป็นภาพที่ฉายให้เห็นถึงการ เอาใจใส่กับสิ่งที่ได้มา เอาใจใส่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่ได้มา นี่เป็นพลังงานด้านบวกของไพ่ใบนี้นะ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีพลังงานนี้ เอาตัวเองมาอยู่ในพลังงานนี้นะ เพราะว่ามันจะสร้างเสริมเสน่ห์ให้คุณ เรามาดูพลังงานของตัวคุณกัน มีอะไรบ้างที่เป็นพลังงานของคุณนะครับ ราชินีดาบนะ ผมเป็นคนจริงจังขึงขัง เข้มแข็งนะ เด็กถือดาบนะครับ หกถ้วย แล้วก็สี่ถ้วย ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยคนอื่นจะคาดเดาไม่ได้นะว่าคุณน่ะ เอ่อ รักชอบ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะ จะมีความรัก จะมีความอบอ้อมอารีอะไรให้ใครเนี่ย ตัวคุณจะ คนอื่นจะคาดเดาไม่ได้เวลาที่เขามองเข้ามา ตัวคุณมีความเข้มแข็งนะ เป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการทำงาน การทำเงินนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณอาจจะยุ่งๆอยู่กับ เอ่อ การปกครองหน่อยๆนะ แต่เวลาทำงานจริงจังขึงขังนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย จริงจังขึงขังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเป็นคนที่รวดเร็วนะ จัดการงานที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่บางครั้งอาจจะมีความแบบจุกจิกไปบ้าง นะ คือ คือรายละเอียดงานคือมันต้องเป๊ะไง คือเป็นคนที่แบบเนี๊ยบหน่อย นะ มุม มุมของความเป็นเด็กของคุณก็มีนะ คุณรู้จักการใช้เสียงสองนะ มีชีวิตวัยเด็กที่ค่อนข้างดีนะครับ มีนอสตาเจีย มีอะไรแบบนี้นะครับ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย เอ่อ เติบโตมาค่อนข้างจะ มีคุณภาพนะครับ แต่อาจจะดุนิดนึงเนาะ ระวังนิดนึงเรื่องของความขี้เบื่อ นะ ความขี้เบื่อ ความรู้สึกถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ความ เหงาเศร้าเบื่อ เบื่อง่ายนะครับ อารมณ์ประมาณนี้มันเป็นได้ทั้งพลังบวกและพลังลบ แต่คุณสามารถใช้พลังงานด้านบวกของมันได้ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อจึงมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณตลอดเวลา นะ เช่นเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานอดิเรก เปลี่ยนเสื้อผ้า ทำให้คนอื่น รู้สึกว่าคุณดึงดูด และขอดูพลังงานของเขาหน่อยสินะ ไหนดูซิ The World นะครับ นี่มี Lover นะครับ โอ้ยไพ่ดีนะ ราชาถ้วยแล้วก็สองเหรียญ ตัวเขายังมีความลังเลแล้วก็ไม่แน่นอนนะ energy ของเขานะ ก็เหมือนเราเราก็ขี้เบื่อนะ ตัวของเขาเนี่ยมักจะเป็น เอ่อ ชาวต่างชาติต่างภาษาก็มีนะ บางคนมาถามถึงคนทางไกล ได้ของขวัญจากคนทางไกล เขาเป็นคนโรแมนติก หยิบจับอะไรมาทำก็สำเร็จ เป็นคนที่มุ่งหน้าหาความสำเร็จนะครับ มุ่งหน้าหาความสำเร็จหาอะไรดีๆให้กับชีวิต นอกจากนี้คนคนนี้ยังเป็นผู้ชายที่นะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ ใจดีใจเย็นนะครับ เป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ เขาก็จะเป็นคนที่ใจดีใจเย็นเป็นผู้ใหญ่ แต่เวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณต้องระวังนิดนึง เพราะคนนี้เวลาชอบไม่ชอบเกลียดโกรธ เขาจะไม่แสดงออกทางสีหน้า ทุกอย่างมันดูปกติมาก มันดูร่าเริงคุยสนุก มันดูหวาน มันดูดี แต่ว่าในใจลึกๆอะเขาชอบหรือไม่ชอบอะอันนี้สังเกตยาก บางคนบอกเอ้ผู้ชาย ผู้หญิงก็เดาใจยากนะ ผู้ชายชอบมาบ่นกัน แต่ความเป็นจริงถ้าคนคนนี้เป็นผู้ชายเขาก็เดาใจยากเหมือนกัน ผู้ชายก็จะมีมุมยากๆของเขาคือเขาจะไม่แสดงออกอารมณ์ความรู้สึก นะรักชอบเกลียดโกรธอะไรแบบนี้เขาก็แสดงด้านดีเออคุยได้ friendly อย่างเงี้ยแต่ในใจเราทำอะไรแบบเขาไม่พอใจเขาไม่พูด นะพอถึงวันหนึ่งปุ๊บเขาก็ตัดสินใจไปเลยอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะตัดสินใจนะจะรักก็รักเลยแต่ไม่รักก็ไม่รักเลยมันก็เลยดูเหมือนว่า อะไรอยู่ดีๆตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะเราก็จะงงอยู่ดีๆไม่รักกลายเป็นรักอยู่ดีๆรักกลายเป็นไม่รักได้นะครับเพราะว่าในใจเขานิ่งคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะเวลาไปพูดกับใครใครก็รักนะครับ เขามีเสน่ห์เวลาเขาพูดกับชาวบ้าน เป็นมุมดีๆนะของเขา อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้ว นะ ส่องพลังงานเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเรา เจ็ดไม้สามดาบ ไหนดูซิ ราชาดาบนะครับแล้วก็เดทนะ ลักษณะที่เขามองเราเนี่ยคุณจะต้องระวังนะระวังเรื่องความขัดแย้งระวังเรื่องความไม่เข้าใจกันเพราะคนคนนี้เวลาพูดเวลาคิดอะไรอย่างที่พี่เข้มบอก เขาไม่ ไม่บอก ไม่ไม่ไม่พูดไม่บอกออกมานะครับเพราะเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ความแข็งเข้า เขาจะ เขาจะนิ่งอ่ะเออเขา เขาจะไม่ชอบอ่ะ แต่เขาจะไม่ไม่แสดงออกอ่ะ พยายามอย่าไปใช้แบบความแข็ง นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เขาแบบถอยห่างออกไปพยายามใช้ความเป็นน้ำเย็นเข้าลูบความเป็น feminine อย่างเงี้ยแต่คุณก็ต้องรู้หลบรู้หลีกแบบ feminine ด้วย นะเอาตัวรอดแบบ feminine เป็นนะครับเออมันไม่ใช่ว่าความเป็นผู้หญิงต้องอ่อนแอทุกอย่างนะแต่ว่าเราก็หลบหลีกเป็นใครที่แบบมาดีมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ทันเราก็ม้วนตัวหลบฉาดออกมาเป็นนะครับ อันนี้เป็นด้านดีนะ แต่อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ากับคนนี้เวลาที่เขาแบบไม่พอใจอะไรเขาจะเก็บซ่อนนะ ในความรู้สึกลึกๆของเขาว่ามีเรื่องที่เจ็บปวดกับเราอยู่นะเออเท่าที่ดูจากหน้าไพ่ นะเจ็บปวดเนื่องจากว่าเออเราฟังกันไม่เข้าใจอีกมุมนึงเราอาจจะเข้าใจอีกแบบนึงเราอาจจะเข้าใจว่าเออมันเป็นการเป็นห่วงเป็นใยแต่ว่ามุมนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่ามัน เออมันมันมัน มันควบคุมเขาอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะรู้สึกได้แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกของเขานะเราพยายามปรับ energy ให้ดีนะด้านดีๆที่เขามองเรานะมีไหมมีนะ เขาเห็นความเป็น feminine เขาเห็นเวลาที่แบบรู้จักกันใหม่ๆเราจะมีความน่ารักมากแล้วเราจะมีความน่าดึงดูดเวลาพูดเรามีเสน่ห์ นะครับเวลาพูดอะไรเนี่ยเรามีเสน่ห์เรามีความมั่นใจเรื่องความมั่นใจอะเก็บเอาไว้นะเป็นเป็นด้านดีนะครับแล้วก็ความอ่อนหวานความเป็นเด็กอย่างเงี้ยเขาชอบความเป็น feminine ความเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเราชอบเขาชอบนะครับแล้วก็การที่คุณมีคารมอย่างเงี้ยเขาชอบเขาชอบคารมของคุณมากๆนะอันนี้คือความชอบที่เขามีให้เราเพียงแต่ว่าในสถานการณ์ที่ไพ่บอกอาจจะต้องระวังเรื่องความไม่เข้าใจกันหรือว่าความขัดแย้งนิดนึง นะ ตัวไพ่ไม่ได้บอกเกี่ยวกับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีของคุณนะแต่ของเขาเนี่ยดาวเสาร์เด่นนะครับราศีคนคู่มิถุนเนี่ยเด่นนะครับระหว่างเรามีอะไรเด่นอีกบ้างราศีกันนะเออเกี่ยวกับการควบคุมเนาะภพอดีตชาตินะครับเกี่ยวข้องกับการที่เราเรียนรู้มาจากอดีตชาติแต่ว่าภพนี้อาจจะมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงมีการทำงานกับตัวเองนะครับภพที่หกภพอรินะระวังเรื่องความขัดแย้งนะครับแต่คุยกันเรื่องงานอะไรอย่างนี้ได้นะเออโดดเด่นในเรื่องการทำงานเรื่องความจริงจัง เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะ topic ของเราวันนี้ก็คือส่องพลังงานเขารู้สึกยังไงกับเราเรามาดูกันนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่ Nine of Chalice นะเป็นไพ่เก้าถ้วยนะครับโอ้ลักษณะเก้าถ้วยคือมีคนนั่งอยู่ข้างหน้าถ้วยนะ แต่ไพ่ใบนี้มีหลายๆความหมายนะความหมายหนึ่งก็คือคนที่แบบมีความสุข happy อุดมสมบูรณ์ นะคือค่อนข้างจะมีความมั่งคั่งบางคนอาจจะแปลความหมายว่าเป็นคนเจ้าเนื้อก็ได้นะครับ เออหรือว่ามีประเด็นกับเนื้อก็ เจ้าเนื้อเออเพราะว่ากินดีอยู่ดีนะนอกจากนี้นะครับยังหมายถึงการแบบซ่อนเร้นปิดบังนะครับอาจจะเป็น energy ของเราที่ชอบมุมสงบนะแล้วก็เป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยแบบชอบให้ใครมายุ่งกับชีวิตส่วนตัวคือจริงๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจปิดปิดบังปิดใจนะครับแล้วก็ดูมีกินมีใช้นะเนี่ยมีกินมีใช้ เรามาดูกันอะไรที่เป็นพลังงานของคุณบ้าง ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสิมีอะไรดีๆนะ ไอสเตนนะครับสี่ถ้วยนะ Chariot นะครับเร็วๆนี้เกิดอะไรขึ้นนะโอ้มีไพ่เก้าดาบเอ้ยเก้าดาบแปดดาบนะ ลักษณะชาวกองนี้เท่าที่พี่เข้มดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ แบบเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับกำแพงสูงนะไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งเท่าไหร่แต่จะมีงานมีอะไรของตัวเองนะครับจะทำงานทำอะไรของตัวเองไปนะค่อนข้างเก่ง นะแล้วก็รักคนรอบข้างเป็นที่รักของคนรอบข้าง นะแต่ตัวคุณจะเป็นคนที่ขี้เบื่อคือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบางทีคุณจะแบบไม่ไม่ค่อยชอบยุ่งไม่ค่อยชอบสุงสิงเพราะว่าเวลาเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อะไรใหม่ๆแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันมันมันน่าเบื่อเรามีโลกของเรา นะมีมีโลกของเราคือมีโลกที่เป็นโลกแบบ the world อย่างเงี้ยนะ world อะนะไม่ใช่โรคแบบโรคติดต่ออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ คือมีโลกส่วนตัวสูงนะครับกำแพงสูงนะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจเนี่ยสูง นะแล้วก็ไม่ค่อยง้อใคร แต่เอาอกเอาใจเป็น นะมันเป็นพื้นฐานนิสัยของคุณคือเอาอกเอาใจเป็น ไม่ได้แปลว่าคุณไปประหลาะอะไรอย่างนี้นะแต่ก็รู้จักเอาอกเอาใจคนรอบข้างคือเอาใจเขามาใส่ใจเราอะ คือคุณประมาณว่าประเมินสถานการณ์ว่าคนคนนี้น่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรนะเราก็มีการเอาใจใส่ นะเออเขาเรียกว่าความหมายของคำว่าเอาใจใส่เป็นด้านดีนะครับแล้วมันก็เป็น feminine energy ที่มีอยู่ในตัวคุณนะของคนที่เป็นผู้หญิงส่วนคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย คุณจะ รู้จักยับยั้งกำลังของคุณ ยับยั้งสัญชาตญาณดิบของคุณ นะครับอ่ามันก็เป็นข้อดีนะทำให้ตัวคุณในเวลาอยู่กับผู้หญิงคุณจะอ่อนโยนนะใช้คำว่ายอมเนี่ยไม่ใช้คำว่าอ่อนโยนดีกว่าเนาะนะอ่อนโยนต่อผู้หญิงอย่างเงี้ย ดูพลังงานของเขาหน่อยซิมีอะไรที่เป็นพลังงานของเขาบ้าง เด็กถือเหรียญนะครับเก้าเหรียญนะ หนึ่งไม้นะครับแล้วก็หกเหรียญนะลักษณะเนี่ยของเขาคนนั้นนะเป็นคนที่จริงจังนะครับมองโลกแบบ realistic ลักษณะของเขา อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นคนที่แบบมีความสงบ นะชอบอยู่กับตัวเองชอบอยู่กับชีวิตนะชีวิตของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่า อยู่กับเสียงนกเสียงไม้อะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือช่วยเหลือคนอื่น มีการ give and take นะแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีการทำ charity นะ charity เขาเรียกอะไรสังคมอะไรอย่างเงี้ยการกุศลอะไรอย่างเงี้ย มีวิสัยทัศน์โดยเฉพาะในเรื่องที่เขาสนใจเนี่ยเขาจะมี passion กับสิ่งนั้นมาก นะเขาเป็นคนที่มี passion ไอ้การที่เขามี passion เนี่ยมันทำให้แบบเขาก็เลยดึงดูด นะดึงดูด คนรอบข้างให้เข้ามารักเข้ามาชอบเขาอะ ทีนี้มาดูกันหน่อยซิว่า แล้วความรู้สึกล่ะเขารู้สึกอะไรยังไงกับเราพลังงานของเขาตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่ คนที่เพื่อนๆถามถึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ถามถึงใครพลังงานนี้มันจะเป็นลักษณะของ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะกันนะมี Tower ตรงนี้นะสามเหรียญห้าถ้วยแล้วก็เอ่อ Empress เอ่อช่วงนี้ความรักของเราหรือว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะกำลังมีการปรับตัว ปรับตัวเข้าหากันปรับตัวระหว่างเขากับเราเอ่อปรับตัวเพื่อที่จะดูแลหรือว่าเอาใจใส่กัน นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องคนเราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหมเกิดมาในบ้านที่แตกต่างกัน เราเวลาอยู่ใกล้เขาอาจจะต้องมีเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคิดอย่างนี้ได้เหรอมันปกติเหรอนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นชิน เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เติบโตมาในครอบครัวหรือว่าสังคมหนึ่งจึงอาจจะต้องระวังเรื่องแบบการทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้ได้นะเพราะขึ้น Tower โดยเฉพาะเวลาที่แบบคุยกันเวลาที่ดีเบตกัน นะครับถ้าสถานการณ์มันดูร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองเป็นคนนั่งฟังดูก่อนก็ได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับนี่ เขาอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็น มีความคิดหรือว่า mindset หรือไม่ได้เป็นคนแบบที่เราคิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก นะเออแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเขาว่าใช่ที่เราได้เห็นนะครับแต่พอเวลาสักพักหนึ่งเวลาคบๆไปแล้วจริงๆมันเป็นปกตินะเนี่ยมันเป็นไพ่กำลังสื่อถึงการที่เรากับเขากำลังอยู่ในช่วงปรับตัวของความสัมพันธ์นะ นะพอเราคุยกันแล้วปรับตัวกันแล้วมันจะไปกันได้ในที่สุดนะมันมีความรักความชอบอยู่ในนี้นะครับนี่คือ Empress นะครับ เออมันเป็นความรักความชอบแต่ช่วงนี้กำลังปรับตัว นะ ความไม่เข้าใจกันพอเราได้เคลียร์เราได้คุยกันน่ะเออได้ทำข้อตกลงกันน่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะเดินหน้าไปต่อได้ นะว่าตกลงแล้วเราจะเอายังไงกับชีวิตนี้เห็นไหมไพ่นี่จะสะท้อนถึงความขัดแย้งมากเลยนะครับ จะมีการปรับตัวกันนะครับแต่ทั้งสองคนน่ะ ห่วงกัน นะดูแล้วห่วงกันนะ เหยียบเอาไว้กอดเอาไว้เลยนะห่วงกัน ก็ไม่อยากเสียไปใช่ไหมล่ะก็เลยต้องมีการปรับตัวกันนะครับไพ่ก็แสดงถึงการปรับตัวกันเพื่อไม่ให้เสียกันและกัน นะดังนั้นใครที่กำลังลังเลกำลังวุ่นวายกับความรู้สึกคนคนนี้ก็ถอนตัวจากเราไม่ขึ้นแน่ๆ แม้ว่าสถานการณ์มันจะดูแบบตึงๆไปบ้างเนาะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ไพ่ไม่ได้บอกเกี่ยวกับตัวเขานะ แต่ว่าเอ่อตรงนี้ตัวของเราเนี่ย กรกฎเด่นนะสิงห์เด่น ระหว่างเรามีอะไรอีกบ้างที่เด่นนะลูกเต๋าบอกอะไร กุมนะครับเด่น พลังงานของดาวอังคารเนี่ยค่อนข้างจะเด่นพลังงานของความเป็นผู้ชาย นะพลังงานของเอ่อมัสคิลีนเอ่อการบุกการลุยอะไรแบบนี้ภพที่เก้าภพสุภะนะเออการปรับตัวเข้าหากันการเจริญงอกเงยเจริญงอกงามการ self development กองนี้พี่เข้มก็เชียร์ให้คุณอยู่ในวงการ self development นะพัฒนาตนเองนะเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองกันนะครับพลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาเล่น topic ของเราวันนี้เนี่ยเป็นอ๋อไพ่ห้าไม้ หลายคนเนี่ยถาม เอ่อเพราะว่า เรากับเขากำลังมีประเด็นกันมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันคือจุดมุ่งหมายอาจจะเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกันก็ได้แต่เพียงแต่ว่าวิธีการมันไม่เหมือนกันเออมันก็เลยต้องมีการพูดคุยมีการดีเบตเนาะมีการปรับตัวเข้าหากันแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยอยู่ในช่วงของการแบบปรับพลังงานสำหรับใครหลายคนมันก็เลยมีความขัดแย้งมีมุมของแต่ละฝ่ายที่มองคนละมุมมองกัน นะเอออาจจะทำให้แบบเกิดความขัดแย้งขึ้นได้แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่เราจะได้ปรับตัวเข้าหากันถ้าเราปรับตัวได้ความรักก็ไปรอดเนาะแล้วมันก็แสดงว่าความรักเนี่ยมันได้เขาเรียกว่าผ่าน stage ของมัน นะหลายคนก็เลยเออมีการผ่าน stage นะผ่านเรื่องราวพวกนี้มาก่อนคือจริงๆมันเป็นทุกคู่แหละเนาะ ก็เกิดขึ้นได้นะครับ อ่าดังนั้นเราจะรับไปแต่พลังงานที่ดีๆนะเพื่อนๆนะ อะไรที่ดีเราก็ไม่ต้องรับไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับ รับไปแต่คำทำนายที่ดีๆเท่านั้นนะ อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่รับไปนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะอ๋อลืมบอกไปนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการ support ช่องการ Subscribe ไลค์แชร์นะครับสามารถ support ช่องได้นอกจากนี้นะครับการดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นะครับพี่เข้มก็รับดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ด้วยหรือว่าบางคนไม่ชอบดูดวงนะครับสามารถปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มได้ นะนอกจากนี้นะครับมีการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่องโดยเฉพาะการ Subscription นะสมัครสมาชิกช่องในห้อง Workshop นะครับในนั้นก็จะมีคลิป ที่รอเพื่อนๆอยู่นะครับเป็นคลิปดีๆของเรานะครับเช่นแบบการทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยในระยะ มันจะดีในระยะยาวนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ การทำสมาธิแบบ มีไกด์อ่ะเออ guided meditation พวกเนี้ยนะครับแบบให้จินตนาการภาพตามอ่ะ นะ มันเป็นคลิปที่เอาไว้ล้างแผลใจนะครับพี่เข้มเองก็เคยผ่านกระบวนการนี้มาก่อน นะ แต่เจ็บนิดนึงครั้งแรกอ่ะแต่ว่าครั้งต่อๆไปก็ไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วคือมันไม่ต้องทำอะไรนอกจากหลับตาและจินตนาการตามเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงจังหวะที่เรามีสมาธินะ โอเคนะครับเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป timeless นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีด้วยครับ